สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรน้ำยำนะคะ น้ำยำเสียบไม้ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่พริกลงไป 5 ทัพพีนะคะ พริกเขียวกับพริกแดงผสมกันนะจ๊ะ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมประมาณ 20 กลีบจ้า แล้วก็น้ำมะนาวประมาณ 3 ทัพพีนะคะ น้ำกระเทียมดอง 5 ทัพพีจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อด้วยซอสพริก ซอสพริกขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ซอสพริกนะคะ ทำให้รสชาตินั้นกลมกล่อมนะคะ ใส่ลงไป 3 ทัพพีจ้า น้ำตาล น้ำตาลก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ น้ำตาลก็ใส่ลงไปเลย 3 ทัพพี เสร็จแล้วก็ปั่น อ้าว ลืม ต้องเติมเกลือด้วยนะคะ เกลือ 2 ทัพพีนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ จะใส่เกลือแทนนะคะ รสชาติมันจะกลมกล่อมกว่ากันนะคะ ปั่นให้เข้ากันเลย แค่นี้ก็จะได้น้ำยำแสนอร่อย